นี่ไหมเอาตรงเรื่อง นุกสงสารคนนี้มากที่สุดเลย นี่ ไฟเวลาไฟมันเปิดปั๊บแย่งหนาแล้วเนาะ เอาตี สงสัยเล่าผู้น้อย <laughs> ไฟเล็กเกิน หยอกหยอก นะครับสวัสดีเป็นทางการอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับพี่ๆที่อยู่ทั้งบ้านนะครับผมนางเบื้องไหลสดอยู่ตอนนี้นะฮะ เพื่อนกับไม่ได้ฮอนดอกเนาะเป็นนางเบื้องอยู่บ้านเย็นสบายบางคนน่ะนอนถึงที่นอนเปิดแอร์เย็นสบาย เบื้องอาจารย์นักดนตรีแต่ละคนด้วยเนี่ย เมียกกันแล้ว เมียกตั้งแต่หัวจนลงมาข้างล่าง
ว่าเมียกันเลย
ได้
เอาขึ้นมายัง
เอาขึ้นมายังน่ะ เพื่ออะไร เมื่อคืนนะ
อะไร
ทุกคนเห็นใน TikTok ไหมของน้องแซกนี่แหละ ขี่รถมาตำผมเพื่อหยังเลยเนี่ยมาขึ้นตี 3เอาขึ้นมาทำไม เอาล้ม
ยังว่าท่านล้ม ไปห้องกีดังๆสิให้ไปเอา
คุณเอาอะไรวัดว่ากรีดดังที่สุด
ผมก็ไม่ได้ยินเหมือนกันมันอันนี้มันตันหู อ้าว
ผู้เบิ้งไล่สดนี่คือสิเสียดายครับ
ผู้เบิ้งไล่สดกับห้องกีมานำกันนะครับไผ่น่ะ
ใครที่นั่งดูไลฟ์สดตอนนี้กรีดกรีดครับกรีด
ให้เขาก่อนครับเนี่ย แขนเจ็บนะเนี่ยหายเร็วๆนะ
ไป
อันนี้ไม่เน้นเสียงกรีดเน้นอ้าปากกว้างนะเนี่ย
ไป
อะไร มันไม่ใช่การพิตตี้นะเนี่ย
ตอนผมเป็นเด็กๆผมก็ชอบเล่นลูกโป่งนะ
ก็ไม่เป็นไร โอ้ไพ่ล่ะไพ่ล่ะ
โอ้ เด้อ
อีกครับ เอาดัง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  ไอ้ ลองกรีดให้ฟังโอ๊ยกรีดไม่ได้ผู้ชาย
ถ้ามันจะกินไม่ได้ผู้ชาย
เอาไหนลองกรีดสิ โอ้อย่าไปเอาแบบอย่างนะ
โอ้ยลูกแม่ตอนนี้ลูกแม่ โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับเห็นไหมเห็นไหมเขายังกลัวคุณเลยนะ
โอ้จะเป็นยางน้ำกันครับเนาะ จะเป็นยางน้ำกันเนาะ
ต้องเฝ้าต้องเฝ้าต้องเฝ้าหมด ไป
ฮะ
ตอนเด็กๆผมก็ชอบลูกโป่งนะ
ก็ไม่เป็นอะไรก็เราชอบแล้วทำไม เอาห้อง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  เหมือนเรามาจัดงานวันเด็กยังไงสักอย่างเลย
เนี่ยคือพูดได้เลยว่าไปไม่ว่าไปเขาจะเต้นท่าไหนเขาจะทำอะไรเขาก็น่ารักสำหรับนุกเสมอ
อ๋อ ไม่ต้องแย่งกันนะเหลือ2 ลูก
ไป เก็บไว้จัก
อะไร
<laughs> เก็บไว้จักอันดู
พอแล้ว อ๋อแจกเอื่อยเขาเนี่ย โอ้ไห่ไพ่ละบัดนี้ โฮโฮ
พูดกับพี่ที่เขาอยู่ในไลฟ์สดที่เนี่ยเขาอิจฉาเลยนะ
อ๋อครับพี่ที่อยู่ในไลฟ์สดอะ เห็นไหมพี่เขามารับไม่ได้ในไลฟ์สดอะทำไง โอ้สแกนมาได้แล้ว
ไป ไปไป ไปยังไปส่งอีโมจิลูกโป่งขึ้นแท่งขึ้น
อ๋อเดี๋ยวจะส่งอีโมจิลูกโป่งมาเด้อวันนี้ ลูกสุดท้ายแล้วอ่ะ เอายังไงดีเนาะ ใครจะเอาลูกสุดท้ายอ่ะ ขอเสียงหน่อยได้เปล่า โอเค
อันนี้แจกใครนี่
เอาคุณร้องกรี๊ดหรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่ได้กรี๊ดเลย
เอาเหรอโอ้ไหนลองร้องสิ ห้องว่าไดเลยอ้าว
ใช่เหรอ
ลูกสุดท้ายไง
จริงไหมเนี่ย
ก็คุณบอกว่าคุณอยากได้ลูกโป่งหรือเปล่า เดี๋ยว <laughs> มันเกิด <laughs> เอา
อันนี้เต็มใจใช่ไหมนี่ โอ้ขอบคุณนะขอบคุณนะ นุกจะเก็บลูกโป่งลูกนี้ไว้ตลอดชีวิตไม่ให้มันแตกไม่
มันแตก มาลุกขึ้น
เอาตรงนะมาแจกให้ลูกโป่งใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วคุณเอารถมาเพื่อ
ก็ไม่รู้ <laughs> พี่ป๊อปเข็นขึ้นมาเมื่อกี้
ทีนี้ก็
เอาล่ะเอาไปเก็บมันเนี่ย
พี่ป๊อปก็คงต้องรับผิดชอบ
เดี๋ยวเราขี่เมื่อขอนแก่นมาเนี่ย
เอาตามเสียงเพลง ไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปตามเสียงเพลง อะไรนะ ฮะ ฮะ
เอาไม่เห็นแล้วบอกไม่เห็นแล้วบอก
ยังก่อน ลูกโป่งมันพัง มันบังอะไรอ๋อ ลูกโป่งบังไร
โอ้ลูกโป่งมันบางไหนนะทั้งนั้นเราก็ต้องถือไว้แบบเจ็บ
เอาตรงๆนะ ตอนนี้คือเจาะแตกให้หมดเลยให้มันเหลือแค่ลูกเดียว
ๆเอ้ย ทำไมคุณไปพูดแบบนั้นน่ะ
อาจารย์ไอ้ นี่เขียนว่าไหลเจาะแตกให้เบิดเลยให้มันเหลือแค่อัน
มีแล้วเนาะ
จอของเจ้าอะไรแตกลูกโป่งอ่ะ
เดียว
ทำไมคุณจะทำแบบนี้เนี่ย ครับ สองคนหนึ่งใจอ่ะ
โอ้ขอบคุณคร
ขอบคุณครัั
บได้อีเลีย
บ
โอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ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 
สองคนสองคน
อะไรนะ คนเดียวเหรอน่ารักคนเดียว
ขอบคุณนะ
อ๋อรู้สึกว่าพี่ๆครับนะครับ เขานั่งตัวไหนครับนี่หมดเวลาแล้วตอนนี้กลับบ้านได้
ขอบคุณครับ
โอ้ ขอบคุณครับ เฮ้ย คำนี้ที่นุกอยากจะบอกปายเลยอะ
อะไรอ่ะ โอ้ยพี่เวท
คุณอ่านให้ฟังหน่อยได้ไหมอ่ะ
น้องไป
เอาดีๆอ่านดีๆอย่ามักย่อง
สุดที่รัก
เฮ้ย
คุณสิร่องหานวะหรือคุณสิยืนอยู่นี่ฮะเป็นจังได
เดี๋ยว ผมมีอะไรที่จะเอามาเซอร์ไพรส์พี่ๆเขา
มีเซอร์ไพรส์หนักกว่านี้อีก
เดี๋ยวผมขออนุญาตรีบลงไปก่อนนะ
ได้โอเคขอบคุณคุณนุก
เดี๋ยวผมมานะผมขึ้นมาครั้งนี้รับรองว่าพี่ๆแน่นอน